โอ้ย ดูท่านอนนะฮะ
เห็นหน้าเป็นแผล
ลูกชายใครวะเนี่ยฮะฮะ
หน้าผ้าแดงเห็นบ่
มือก็ดูดนิ้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยไอ้ผ้าแดงๆเนี่ย ดูท่านอนเขา ดูแขนโอ้ย
ถ่ายวิดีโอ
ทรมานทรมานจับได้ไงไม่รู้ ตายแล้ว
ตู้ถ่ายรูปไว้มันจังล่างไว้
ตายแล้วตายแล้ว
ฮะ
ลูกใครก็ไม่รู้นะ
ลูกหมา
ลูก
นอนตีสี่ตีห้าไม่หลับ
ลูกใคร
นี่นี่คือไหว้พระไหว้เจ้าคนป่า
ท่านอนเขา แนวมาก <laughs> อ่ะดู นิ่งหลับนิ่งไม่ตื่นเลยทีเนี้ย
ขนาดหลับดูสิเนี่ยยังผ้าแดงเลยเห็นผ้าแดงไหมเนี่ยเนี่ยผ้าแดงเนี่ย ไอ้เงาะป่าเนี่ยไอ้เงาะป่าบ้าใบเห็นไหมเนี่ยผ้าแดงไอ้เงาะป่า
ตื่นมาตีสี่เนี่ย ย่าต้องมาโอ้ย รบกวนย่าไหมเนี่ย
ผ้าแดงไอ้เงาะป่า
นี่ นี่ใช้ ถ้าดึงขาลงเนี่ย ถ้าเอาแขนออกว่าเขาเหนื่อยเนี่ย ถึงขั้นตื่นนะเดี๋ยวย่ามันลำบากอีก เดี๋ยวย่ามันต้องลำบากมาดูอีก ไปละไปดูหนังดีกว่า